สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ จะมานำเสนอนะครับ ลาบไก่ตอน นะครับ สูตรรินลำโขงครับผมจัดให้อีกแล้วนะครับ บรรยากาศอาจจะ ไม่ อำนวยเท่าไหร่นะครับ มาดูหม้อก่อน นะครับ สูตรรินลำโขงเขาจะใส่สมุนไพรไปด้วยนะครับ ตอนนี้หม้อกำลังเดือดเลย นะครับ ใส่ไก่นะครับต้มต้มไก่ก่อนเนาะใส่ข่าใส่ตะไคร้แล้วก็สมุนไพรนิดๆหน่อยๆนะครับ เดือด พอสุกแล้ว ก็จะไปหั่นนะครับไป เราไปดูดูตอนหั่นกันนะครับเนาะ เลือดไก่
อืม
ลาบไก่ใส่เลือดคน
หาว่านะมึง
อืม
เดี๋ยวไปอัดลงนะเว้ย
โดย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 สูตรรินลำโขงอ่ะโอ้ยตายแล้วอีบาน
คนดูเต็มเลยเป็นไงวะเลือดไก่ใส่ลาบไอ้ลาบไก่ใส่เลือดคน
อืม มันจะเหมือนกับ ม้าไหมนะเออเออ
อืม
ไม่ไม่เค็มด้วยอ่ะบางบางคนเขาหั่นก็จะใส่ปากเลยนะปั๊บ
ปั๊บไปสองอันได้เรื่องมึงไม่เห็น
เออ นะ เออต้องส่องไฟใช่ไหม ส่องไฟให้หน่อย
โอ้อันนี้กระดูก
นะกระดูกอ้าวตายรินลำโขง รินลำโขงจัดให้สูตรนครพนม สุกไหมเนี่ย
พอดี
อ่า หั่นไก่มันมันมันไม่เคล็ดลับเคล็ดลับต้องหั่นให้มันยังไงเคล็ดมีเคล็ดลับไหม
ก็บางๆนะ
นะ
แค่นั้นแหละ
อืม
คืออันนี้สูตร ต้มแล้วค่อยหั่นไม่ต้องสับไม่ต้องมันเมื่อย
อืม
อร่อยเหมือนกันแต่ถ้าเป็นจริงๆต้องมีเลือดสดใส่ด้วยยิ่งอร่อย อันนี้มันไก่ ตลาด ไม่เยอะเลยผมคิดว่าจะได้น้อยๆไม่เยอะไม่น้อยนะเยอะ
อันนี้ทำกินนะไม่ใช่ทำขาย ได้เยอะจริงๆนี่
ครึ่งหม้อเลย
ก็อย่าลืมนะครับนี่คือสูตรรินลำโขง อีกไม่นานจะมีช่อง YouTube แล้วนะครับอย่าลืมฝากช่องนะครับช่อง รินลำโขงนะครับอย่าลืมติดตามช่องเขาด้วยนะครับนี่กำลังทำลาบไก่ให้กินอยู่
ทำช่องลำโขงเฉยๆไม่มีลิน
อ๋ออ๋อลำโขงใช่ใช่ไม่รินอ่านะเออพูดผิดพูดผิดอ่ะลำโขง
อืม เพราะว่าลินมันอยู่ในช่อง TikTok
อืม
ซ้ำกัน
โอเค อ่ะต่อไป
จบ นะต่อไปก็ปรุงเครื่องแล้ว
โอเค
ยากอะไร
โปรดติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะนะครับผม
ขี้หนูแดง เพิ่ม สีสันให้มันน่าอร่อยแล้วก็หอมหัวแดง ต้นหอมผักชีธรรมดาทั่วไปใบมะกรูดเนี่ยลงไป เนี่ย ลงแล้วจบ ต่อไปก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว สองช้อนก็ได้ต้มเยอะ จะได้หอมหอม นะ มันอร่อยต้องข้าวคั่วนี่แหละ พริกป่นพริกป่น แต่ว่าพริกป่นไม่มั่นใจเท่าไหร่เด้อ ไม่รู้มันใส่อะไรเปล่าซื้อมาจากตลาด
อยากให้แซ่บเราเราต้องคั่วเอง
เออใช่ให้ต้องให้คั่วเองถึงจะ
อันนี้โอ้โอ้โดนตีกินน่าจะคั่วเองมั้งเนี่ย
สุดยอด
โอ้โอ้ฉุนจังเลยเออเออน่าใช่ป่ะ
จะเผ็ดหรือเปล่าไม่รู้นะ จะเผ็ดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้
ตามด้วยมะนาว
ตามด้วยมะนาว
ไม่เอาเลือดนะ
เอาสักนิดได้ไหม
ก็แล้วแต่ แล้วแต่รินลำโขงจัดให้
เลือดเลือดคนนะไม่เลือดไก่
นี่ครับนี่ผู้ชายทำกับข้าวอร่อย อย่าลืม ไปดูช่อง TikTok ให้พี่เขาด้วยนะ
ที่เมาทำกับข้าวอร่อย
TikTok TikTok ชื่อช่องอะไรนะ
อะไรนะ
TikTok ชื่ออะไร
เรียนลำโขง
อ๋อรินลำโขงครับผม
แต่ว่าเลิกเล่นละ
เลิกเล่นแล้วแต่แต่เปิดช่อง YouTube แล้วชื่อช่อง
ลำโขง
ลำโขง
Channel
Channel นะครับจะอีกไม่นานนะครับผมอ่าถ้า พี่น้องคนไหนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมครับติดตามพี่เขาได้นะครับ TikTok รินลำโขง เดี๋ยวอีกไม่นานจะเปิดช่อง YouTube ก็ โปรดติดตาม
ลำโขง Channel
ลำอะไรนะลำโขง Channel นะครับผมนะครับอย่าลืมครับไปกดติดตามด้วยเด้อ
ลำโขง Channel
นะนี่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 ครับ
เขาจะว่ายังไม่ทันลง
โอ้หอมหอมเลยเนี่ย หอมมากเลย น้ำน้ำน้ำปลา
แป้งนัวอยู่ รับรองของแซ่บมันอยู่ตรงนี้พี่น้องเอ้ย
แซ่บหน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย เหมือนกับใครที่เคยพูดว่าแซ่บหน่อยแซ่บหลายเอ้ยแซ่บหน่อยแซ่บหน่อยแซ่บหลายแซ่บหลาย โอ้ กลิ่นหอมมากเลย ไอ้ที่ไอ้ที่ได้ยินเสียงเงินป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กคือว่าน้ำนะครับเปิดน้ำไว้อืมคิดว่าไปเชิงเกษตรนะครับ โอ้โหหอมมากเลย สุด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  ซูมใกล้ๆเอาใกล้ๆเลย ใกล้ๆให้เห็นเลย โอ้โห คักอีหลี
พอ
นะพริกไม่พอ อื้อหือกลิ่นพริกนะแต่ว่าพริกคั่วเองมั้งเนี่ยหอมเลยนะ
มันหอมแต่มันกูดูแล้วมันเหมือนกับมันใส่กะลามะพร้าว
อืม
แต่ก็ไม่รู้จะจริงหรือเปล่านะแค่คิดดูเฉย
ออกซื้อเฮ้ย ออกซื้อออกซื้อออกซื้อ ว่าไง
ๆว่าโอเค ขาด
หืม
ขาด
ขาดผง ผงแซ่บ
มะนาวก็ขาดใช่แล้วพอละ อันนี้ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยกลัวมันจะกินออกกันเลย
นี่คือ
ดูก่อนดูก่อน ดมดู
ซูมดูใกล้ๆไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ใส่ไม่ได้มันกินไม่ได้
อ่ะ
มึงยังถ่ายอยู่นะเออถ่ายไว้ก็ได้ถ่ายไว้เดี๋ยวเอาน้ำเดี๋ยว น้ำ เดี๋ยวนะลองดูก่อน
ไง
อืมสุดยอด
สุดยอด
ไม่ได้เหมือนลาบวัวเลย อร่อย